ส่งงานครับ Yaris พันสองนะครับ น่าจะปีสิบสองปีสิบสามนะฮะ คันนี้จัด remap นะครับ น้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะ จูนเสร็จแล้วนะ อันนี้วิ่งบนถนนจริงนะครับ จูนถนนจริงนะ อ่ะ จากเอไวแบนเหมือนเดิมนะครับ ก็ โตโยต้าครับธรรมชาติ นะฮะน้ำมันหนาอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซฮอลเก้าหนึ่งก็ห้าเติมไปเถอะ อ่าหรือ อี ยี่สิบนะครับเติมไปเถอะ นะฮะยังไงก็วิ่งดีอยู่แล้วนะครับ อ่าแต่ถ้าดีกว่านั้นก็คือ จูนมันซะนะครับปรับน้ำมันใหม่ก็จะวิ่งดีกว่านั้นเยอะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน ผมไม่ได้จอดออกนะ นะ Yaris พันสอง ที่เหนื่อยไหม อืดไหม โอ้ดูความเร็วมันเดินดิ ร้อยสี่สิบกว่าแล้วอะ คันนี้เดิมสนิทเลยนะครับล้อเดิมกรองอากาศเดิม หัวฉีดเดิมท่อเดิมนะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยรถผู้หญิงขับ นะครับ ดูความเร็วเดินต่อเนื่อง ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ อ่าเอาสิเครื่องพันสองเอาสิ เป็นไงร้อยหกสิบแล้ว <laughs> อ่ะ ลองดูครับลูกค้าที่ใช้ Yaris พันสองนะ ก็ ลองดูว่าแตกต่างยังไงนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง <coughs> ความเร็ว เป็นยังไงนะครับลองดูครับ ก็สำหรับสายโตโยต้านะครับ คันละสามพันห้าร้อยเหมือน Honda ทุกอย่างนะครับ จูนให้หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้มาจูนนอกสถานที่ด้วยนะครับก็บวกค่าเดินทางนิดหน่อยนะ อ่ะ โอเคก็สำหรับเรา P-Tuned นะครับจูนคันละสามพันห้านะฮะ หน้าอูอยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ หรืออีกที่หนึ่งที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับที่ได้รับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวนะฮะ เพราะ ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะครับ อ่ะแล้วก็ ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับเจอทั้งสามช่องทางเลย นะฮะโอเคส่งงานครับ Yaris พันสองล้อเดิมท่อเดิมกรองอากาศเดิมหัวฉีดเดิมน้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งครับ